สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บด้วงนะคะ วันนี้ด้วงของเราก็อายุประมาณ 30 31 วันค่ะ เราจะมาเก็บ เราจะมาดูว่าจะได้กี่ขีดกันค่ะ มาเก็บกันเลยค่ะ เทอย่างนี้เลยนะ เทอย่างนี้เลยนะ อ่ะ ถ่าย นี่ค่ะ ตัวที่มันแก่ๆ เราก็จะเอาทำแม่พันธุ์ ทำแม่พันธุ์ ส่วนตัวที่มันเล็กๆ แบบนี้ เราก็จะเอาเลี้ยงต่อ ขุนต่อ นี่ค่ะ มันจะมีหลายรุ่นหลายไซส์ อ่ะ นี่ค่ะ นี่ ตัวเล็กก็มี นี่ค่ะ มีหลายรุ่นหลายไซส์ค่ะ ด้วงของเรา ด้วงหนึ่งกะละมัง ที่เราเทเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราก็เก็บเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก รวมกัน ตัวใหญ่ประมาณเนี้ย ไซส์นี้เราก็จะเอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์รุ่นต่อไปค่ะ นี่ ส่วนตัวเล็กๆ เราก็จะเลี้ยงเข้าต่อ นี่ก็คืออาหารของเขา นี่ก็คืออาหารของเขา ก็จะมีรำแล้วก็หัวอาหารหมูแล้วก็กากมะพร้าวค่ะ มีกล้วย แล้วก็มีเปลือกมะพร้าวสดค่ะ อันนี้เราก็จะขุนเข้าต่อ เลี้ยงเข้าต่อ ส่วนพ่อแม่พันธุ์เราก็จะสร้างหาเปลือกมะพร้าวมาทำแบบนี้ ให้เขาม้วนเข้าทำรังเข้าฝัก ทำแม่พันธุ์รุ่นต่อไปค่ะ เอามาค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ ใส่นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30